แล้วในการออกแบบตัวต่อขึ้นมาเนี่ยค่ะ จะต้องมีหลักในการคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างอะคะ
Yes, as a designer for Lego City, some of the ground principles for designing a fire station like this product is, of course, we are designing for 5-year-old boys, and 5-year-old boys needs to be able to build the whole model, so everything is divided into some models and sections in the way we build it. But it's also very important that the 5-year-old think it's a very cool fire station, so it needs to have a lot of special features.
ใช่ว่านักออกแบบนั้นจะออกแบบสร้างสรรค์ได้ตามใจโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องนะคะ เพราะเด็กนั้นจะเรียนรู้ผ่านการเล่น ดังนั้นนักออกแบบจึงต้องศึกษาอย่างจริงจัง และใส่ใจในทุกรายละเอียดในการจำลองชุดตัวต่อเพื่อให้เหมือนจริงมากที่สุด ทั้งรูปร่าง สีสัน และการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า โครงสร้างตึก หรือองค์ประกอบต่างๆ ก็ต้องสมจริงดังนั้นนะคะ พี่เขาจึงต้องออกแบบเลือกเฟ้นหาตัวต่อให้ได้สีและรูปร่างที่ตรงกับความเป็นจริงให้มากที่สุดค่ะ นอกจากนั้นก็ยังต้องซุกซ่อนลูกเล่นและการเคลื่อนไหวเสมือนจริง ทั้งการลอยตัวของเรือ การถอยหลังหรือเดินหน้าของยานยนต์ต่างๆ เรียกได้ว่าใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ
จากความคิดในจินตนาการเนี่ยค่ะ จะสามารถถ่ายทอดออกมาเป็นตัวต่อในรูปแบบต่างๆ หรือว่าเป็นโครงสร้างต่างๆ เหล่านี้ได้ยังไงคะ
Yes, after being inspired, for instance, going to a real fire school or somewhere else, the idea starts happening in my head, and what I do, I just simply start building.
เมื่อประกอบเป็นโมเดลต้นแบบเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งเข้ากระบวนการผลิตชิ้นส่วนต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะคะว่าขุมกำลังที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของตัวต่อนั้นจะเป็นอย่างไร จะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน คนที่จะพาเราไปดูนั่นก็คือนายช่างใหญ่ของการผลิตท่านนี้นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันแล้วนะคะว่าชิ้นส่วนตัวต่อชิ้นเล็กๆนะคะ ที่เด็กๆเล่นกันนั้นเขาผลิตกันอย่างไรค่ะ
ตะลึงกับปริมาณมหาศาล อลังการกับโกดังสุดมหึมา ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ